สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่อักษรออนเลิร์นพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป.1 นั่นเองค่ะ นักเรียนเนี่ยวันนี้จะได้ทำกิจกรรม แต่ในกิจกรรมนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป.1 เล่ม 2 ของอักษรนะคะ นักเรียนพกหนังสือเรียนกันมาทุกคนใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะสำหรับในคาบนี้นะคะ นักเรียนจะได้ทำกิจกรรมที่ 3 นะคะ ก็คือสังเกตดาวนั่นเองค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเนี่ยครูเมย์ขอทบทวนนะคะ 2 กิจกรรมที่ได้ทำผ่านมาในคาบที่แล้วนะคะ กิจกรรมแรกนะคะก็คือสังเกตดาวนะคะ หรือสังเกตวัตถุท้องฟ้าในช่วงเวลากลางวัน นักเรียนสังเกตเห็นวัตถุท้องฟ้าอะไรคะในช่วงเวลากลางวัน นั่นก็คือ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วกิจกรรมที่ 2 นะคะ สังเกตวัตถุท้องฟ้าในช่วงเวลากลางคืนนักเรียนสังเกตเห็นวัตถุท้องฟ้าในเวลากลางคืนคืออะไรบ้างคะ นั่นก็คือ ดาวแล้วก็ดวงจันทร์ใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นักเรียนเรามาทำกิจกรรมที่ 3 ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นั่นก็คือสังเกตดาว อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้เนี่ยที่จริงเนี่ยมีทั้งหมด 3 อย่างใช่ไหมคะนักเรียน ครูเมย์ขอเพิ่มนะคะ เราลองมาดูอย่างแรกกันก่อนเลยนะคะ ที่นักเรียนต้องเตรียมมาก็คือตัวเรืองแสง รูปดวงจันทร์ แล้วก็ดาว 1 ชุดนะคะ 2 คือไฟฉาย 1 กระบอกนะคะ ส่วนวัตถุที่ 3 หรืออุปกรณ์ที่ 3 นะคะ นั่นก็คือเทป กาว 2 หน้า เทปกาว 2 หน้านะคะ 1 ม้วนนั่นเองค่ะ นักเรียนทุกคนเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้มาใช่ไหมคะเอาละค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ครูเมย์จะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยช่วยกันติดตัวเรืองแสง รูปดวงจันทร์ แล้วก็ดาวไว้ที่ผนังห้องหรือกระดานดำนะคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนทุกคนเนี่ยติดตัวเรืองแสง รูปดวงจันทร์ แล้วก็ดาวไว้ที่ผนังห้องหรือกระดานดำนะคะ จากนั้นให้นักเรียนทุกคนเนี่ยช่วยกันไปปิดประตู หน้าต่าง หลอดไฟทุกดวงที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ นักเรียน ไปปิดประตู หน้าต่าง หลอดไฟทุกดวงที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ เพื่อให้ห้องเรียนของเราเนี่ยมืดสนิทนะคะ จากนั้นเมื่อห้องเรามืดสนิทแล้วให้นักเรียนลองช่วยกันสังเกตสิคะว่าตัวเรืองแสงที่เราติดอยู่ตามผนังห้องหรือกระดานดำเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วลองบันทึกผลกันดูนะคะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมข้อ 2 เสร็จแล้วเนี่ยเราลองมาดูข้อ 3 กันต่อเลยค่ะ ให้นักเรียนใช้ไฟฉายนะคะ ซึ่งไฟฉายในที่นี้เราจะแทนเป็นแสงสว่างของดวงอาทิตย์นะคะ โดยให้เปิดไฟฉายนะคะ แล้วก็ส่องแสงของไฟฉายเนี่ยไปที่รูป ดวงจันทร์ แล้วก็ดาวที่ติดไว้นะคะ ตามผนังห้องหรือกระดานดำนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเนี่ยสังเกตนะคะ สิ่งที่นักเรียนเห็นแล้วก็บันทึกผลนะคะ เราลองมาทวนข้อ 3 กันอีกครั้งนึงนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเปิดไฟฉายนะคะ จากนั้นส่องไปที่รูปของดวงจันทร์แล้วก็ดาวนะคะ ที่นักเรียนติดไว้ตามผนังหรือว่ากระดานดำนะคะ แล้วก็ลองสังเกตดูสิคะว่าผลเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็ลองบันทึกผลกันดูนะคะ นักเรียนนะคะทำกิจกรรมข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราลองมาดูสิคะว่าเราจะต้องบันทึกข้อมูลในการทำกิจกรรมอย่างไรบ้าง ข้อมูลในการที่นักเรียนจะต้องนำมาบันทึกนะคะ ก็มีอยู่ 2 ตารางเช่นด้วยกันนะคะ นั่นก็คืออันแรกสังเกตนะคะ ตัวเรืองแสงเมื่อทำให้ห้องเรียนเนี่ยมืดลงนะคะ แล้วก็ 2 เมื่อนักเรียนใช้ไฟฉายฉายไปที่ตัวเรืองแสงขณะที่ห้องเรียนมืดแล้วนะคะ ค่ะเราลองมาช่วยกันนะคะ ตอบข้อมูลที่นักเรียนสังเกตได้นะคะ เมื่อตัวเรืองแสง เมื่อสังเกตตัวเรืองแสง ที่ทำให้ห้องมืดแล้ว นักเรียนสังเกตตัวเรืองแสงเป็นอย่างไรบ้าง มองเห็นตัวเรืองแสง เรืองแสงขึ้นมาใช่ไหมคะ เมื่อห้องเรียนเนี่ยมืดแล้ว ใช่เลยค่ะ เราลองมาเขียนข้อมูลไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็คือ มอง เห็น แสง ของ ตัว เรือง แสง รูป ดวงจันทร์ และ ดาว ที่ติดอยู่ เราลองมาทวน ข้อมูลที่นักเรียนบันทึกกันอีกครั้งนึงนะคะ ก็คือเราเนี่ยมองเห็นแสงของตัวเรืองแสงรูปดวงจันทร์และดาวที่ติดอยู่ตามผนังห้องแล้วก็กระดานดำนั่นเองค่ะสำหรับ ตารางในข้อที่2นะคะ ก็คือเมื่อนักเรียนฉายไฟฉายไปที่ตัวเรืองแสงขณะที่ห้องมืดเนี่ยนักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ ลองช่วยครูเมย์ตอบคำถามนี้ดูสิคะ นักเรียนเนี่ยมองเห็นแสงของตัวเรืองแสงรูปดวงจันทร์และดาว ไม่ชัดเจน หรือบางคนเนี่ยมองไม่เห็นแสงของตัวเรืองแสงเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เราลองมาบันทึกข้อมูลไปพร้อมๆกันนะคะ ในกรอบที่2 นั่นก็คือ มองเห็น แสง ของ ตัว เรือง แสง รูป ดวงจันทร์ และ ดาว ที่ ติดอยู่ ไม่ชัดเจน หรือ มอง ไม่เห็น แสง ของ ตัวเรืองแสงเลย เรืองแสงเลยนะคะ เราลองมาทวนคำตอบที่นักเรียนสังเกตได้นะคะ ก็คือมองเห็นแสงของตัวเรืองแสงรูปดวงจันทร์และดาวที่ติดอยู่เนี่ยไม่ชัดเจน หรือมองไม่เห็นแสงของตัวเรืองแสงเลยนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือข้อมูลที่นักเรียนนะคะสามารถสังเกตได้จากการทำกิจกรรมนะคะ เราลองมาช่วยกันสรุปผลการทำกิจกรรมดูสิคะว่า จากที่นักเรียนทำกิจกรรมเนี่ยสามารถสรุปผลได้อย่างไร เราลองมาช่วยครูเมย์ ตอบคำถามนะคะ ลงในช่องว่างกันดูค่ะ เมื่อสังเกตท้องฟ้าในเวลา กลางคืน นะคะ เราสามารถมองเห็นจุดๆๆและจุดๆๆได้ชัดเจน เมื่อสังเกตท้องฟ้าในเวลากลางคืนนักเรียนเห็นวัตถุท้องฟ้าอะไรคะ นั่นก็คือ เราสามารถสังเกตเห็น ดาว และ ดวงจันทร์ ได้ชัดเจนใช่ไหมคะ เนื่องจากไม่มีแสงของจุดๆๆมาบดบัง ตอนกลางคืนเนี่ยเราจะไม่พบวัตถุท้องฟ้าหนึ่งวัตถุนั่นก็คืออะไรคะนักเรียน ตอนกลางคืนเราไม่สามารถมองเห็นวัตถุสิ่งนี้ได้นั่นก็คือ ดวงอาทิตย์ เนื่องจากไม่มีแสงของ ดวงอาทิตย์ มาบดบัง แต่เมื่อสังเกตท้องฟ้าในช่วงเวลาจุดๆๆเราจะมองจุดๆๆดวงจันทร์และมองจุดๆๆดาวเพราะมีจุดๆๆมาบดบัง อันนี้ครูเมย์เขียนให้ก่อนนะคะในเวลากลางวัน ในเวลากลางวัน เราจะมองจุดๆๆดวงจันทร์และจุดๆๆดาวก็คือมองเห็นหรือไม่เห็นคะในช่วงเวลากลางวัน ในช่วงเวลากลางวันเราจะมองไม่เห็นดวงจันทร์ ไม่เห็น ดวงจันทร์และมองไม่เห็นดาวใช่ไหมคะ มองไม่เห็นดาว เพราะมี ในช่วงเวลากลางวัน มีวัตถุท้องฟ้าอะไรเกิดขึ้นมาคะ นั่นก็คือ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เพราะมี แสง ของ ดวงอาทิตย์ มาบดบังนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราลองมาทวนสรุปผลการทำกิจกรรมอีกครั้งนึงนะคะ เมื่อสังเกตท้องฟ้าในเวลากลางคืน เราสามารถมองเห็นดาวและดวงจันทร์ได้ชัดเจน เนื่องจากไม่มีแสงของดวงอาทิตย์มาบดบัง แต่เมื่อสังเกตท้องฟ้าในช่วงเวลากลางวัน เราเนี่ยจะมองไม่เห็นดวงจันทร์ แล้วก็มองไม่เห็นดาว เพราะมีแสงของดวงอาทิตย์มาบดบังนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็คือสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ ที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมที่ 3 สังเกตดาวค่ะ แล้วครูเมย์นะคะ มีแบบฝึกหัด 1 ข้อนะคะ มาให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามค่ะ เราลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูเลยนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้ขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมของช่วงเวลาที่ตรงกับเหตุการณ์ในภาพ ฟังโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมของช่วงเวลาที่ตรงกับเหตุการณ์ในภาพ เรามาดูข้อ1แล้วนะคะ ในภาพก็คือเด็ก2คนเนี่ย เด็กผู้ชาย2คนกำลังเล่นน้ำตกกันอย่างสนุกสนานเลย นักเรียนคิดว่ากิจกรรมในภาพเนี่ยเกิดในช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนคะนักเรียน ก็ต้องเกิดในช่วงเวลากลางวันใช่ไหมคะ เราก็ขีดถูกไปเลยค่ะ ต่อไปเราลองมาดูภาพที่2กันนะคะ ภาพที่2นะคะ มีเด็ก3คนเนี่ยกำลังดูดาวตกกันอยู่ นักเรียนคิดว่าเหตุการณ์ในภาพเนี่ยเกิดในช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ ดูดาวตกกันอยู่ ก็ต้องเกิดในช่วงเวลากลางคืนใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะเห็นดาวได้ในช่วงเวลากลางคืนนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ มีเด็กผู้ชายกำลังนอนหลับฝันดีอยู่ นักเรียนคิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดในช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ จากที่ตัวนักเรียนเองเนี่ยนักเรียนนอนหลับปุ๋ยในช่วงเวลา กลางคืนใช่ไหมคะ เราก็ติ๊กถูกในวงกลมของกลางคืนเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูภาพที่ 4 นะคะ ภาพที่ 4 เด็กๆ 3 คนเนี่ยกำลังเล่นเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่นกันอย่างสนุกสนานเลย นักเรียนคิดว่ากิจกรรมนี้เกิดในช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ นักเรียนเล่นของเล่นในสนามเด็กเล่นกันอย่างสนุกสนานในช่วงเวลา กลางวันนั่นเองค่ะ ต่อไปเราลองมาดูภาพที่ 5 แล้วก็ภาพที่ 6 นะคะ ภาพที่ 5 เนี่ยเป็นการดำนา นักเรียนคิดว่ากิจกรรมนี้การดำนาจะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ ก็จะต้องเกิดในช่วงเวลา กลางวันนั่นเอง ภาพสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียน ภาพที่ 6 เป็นภาพเด็ก 3 คนเนี่ยกำลังลอยกระทง นักเรียนคิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดในช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ ก็ต้องเป็นเวลากลางคืนใช่ไหมคะ เพราะว่าพระจันทร์เต็มดวงเลย สำหรับในคาบนี้นะคะก็เป็นการทำกิจกรรมสังเกตดาวนะคะ ที่นักเรียนได้ทำไป แล้วก็มีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆที่ครูเมย์ทบทวนความรู้ให้นักเรียนนะคะสำหรับนักเรียนนะคะที่อยากจะทบทวนเนื้อหา หรือทำแบบฝึกหัดนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ จากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป.1 เล่ม 2 ของอักษรค่ะ และพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ